สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับจาก EP เที่ยงนี้ครับ เรามาชมพระที่สวยกันต่อเนื่องครับนะของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับสำหรับวันนี้ครับผมบอกเลยว่านะคุ้มสวยแน่นอนนะครับนะการันตีพระแท้ตลอดชีพซื้อหากับผมสบายใจได้นะครับนี่ฮะ <coughs> นะครับลดแลกแจกแถมพี่ <coughs> นะครับจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกบ้านนะครับหรือใครจะโอนนะครับนะสามารถโอนได้เลยพี่ชายนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยกันพี่ชายฮะมาลุยรายการที่1กันเลยครับ รายการหนึ่งวันนี้เรามาเปิดลุ้นให้นะครับนะเปิดลุ้นเจ้าสัวเหนือดวงให้ก่อนเลยครับเป็นรายการแรกนะครับนี่ฮะ นี่ครับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับลุ้นละ400 บาทนะครับพี่ชายตอนนี้เหลือเพียงแค่8-9ลุ้นแล้วนะครับนะฮะเรามาเปิดรายการที่1กันเลยครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการที่1ก็เปิดกันครับ รายการที่1ครับมาเปิดพร้อมๆกันพี่ชายเป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โห รายการที่1เปิดออกมาเป็นเนื้อนะฮะนี่ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเป็นเนื้อจินดามณีพี่ชายนะครับเป็นเนื้อจินดามณีหมายเลขค้นเบอร์5668ครับรายการที่1พี่เลขค้นเบอร์5668ครับรายการที่1นะครับนะสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่1ครับต่อมาเป็นรายการที่2ครับ นะครับรายการที่2เปิดออกมาพร้อมกันพี่ชายนะครับ รายการที่2เปิดออกมาครับ รายการที่2เปิดออกมา พร้อมๆกันครับพี่ชาย รายการที่2เปิดมาเป็นเนื้อคำข้าวครับโอ้โหเนื้อคำข้าวรายการนี้นะครับนะสวยๆเลยพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเนื้อคำข้าวนะครับ250เกจิคณาจารย์นะครับเลขโค้ดเบอร์พี่4813นะครับเลขโค้ดเบอร์4813ครับนะรายการที่2ครับพี่ชายนะครับรายการละ350 บาทยกคู่600นะพี่นะยกคู่600นะครับนะสำหรับ รุ่นนี้นะพี่นะเป็นพระผงนะครับพิเศษเหมือนเดิมราคาเดิมพี่นะครับมาลุยกันต่อองค์ที่3ครับพี่ชาย นะฮะองค์ที่3มาเปิดกันต่อเนื่องครับองค์ที่3เปิดมาครับเป็นเนื้อคำข้าว นะครับองค์ที่3เปิดมาเป็นเนื้อคำข้าวครับพี่ชาย นี่ฮะ เลขคนเบอร์4599ครับเลขคนเบอร์4599พี่ชายนี่ฮะ สวยๆครับนี่เป็นยันที่ปู่เขียนนะครับแม่ตาเขียนพุทธาภิเษกโดยเกจิ88คณาจารย์นะครับทั่วประเทศไทยนะครับเปิดมาครับรายการที่4เปิดมาต่อครับนะที่องค์ละ350ครับผ่านมานะฮะ องค์ละ350 บาทยกคู่600นะพี่นะนี่ฮะ เปิดออกมาครับรายการที่4เปิดมาโอ้โห เป็นเนื้อผ้าผงใบลานครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชาย นี่ฮะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเลขเบอร์6266พี่โอ้โหด้านหลังยังสวยนะครับนะฮะด้านหลังยังสวยครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะโอ้ยจริงนะฮะ รายการนี้ครับนะที่สวยเลย นี่ครับรายการที่4พี่ชายนะครับรายการนี้นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายมาลุยกันต่อรายการที่5ครับรายการที่5เปิดออกมาครับ รายการที่5เปิดมาครับพี่ชาย โอ้โห รายการที่5เปิดเนื้อคำข้าวครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์4895ครับเลขคนเบอร์4895ครับรายการนี้โอ้โหพี่ นะฮะเนื้อคำข้าวพี่รายการที่5นะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับนะรายการที่6ครับนะองค์สุดท้ายที่ผมเปิดนี่ที่องค์ที่6นะครับ องค์ที่6เปิดมาครับพี่ชายนะฮะ องค์ที่6เปิดมาพร้อมพี่ชายโอ้โห เป็นเนื้อว่านเกสรกระฝากพี่เป็นเนื้อว่านเกสรกระฝากเลขคนเบอร์15182ครับเลขคนเบอร์5182ครับโอ้โห สวยๆเลยครับพี่รายการนี้นะฮะสวยๆเลยครับพี่ชายนี่ฮะ นะครับรายการที่ขอแบ่งปันพี่น้องที่350บาทยกคู่นะพี่ย้ำว่ายกคู่600ครับพี่ชายนะฮะย้ำว่ายกคู่600บาทครับพี่ชายนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปครับนะ มาลุยกันต่อพี่ชายมาลุยกันต่อรายการที่7ครับนะฮะรายการที่7นะครับวันนี้เป็นเหรียญพระพรหมพี่นะฮะเลี่ยมกรอบพลายทองมาให้พี่นะครับเลี่ยมกรอบใสกันน้ำพลายทองเก็บผิวสวยๆมาให้พี่น้องเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะผิวสวยๆครับนะ400บาทพี่ชายจัดส่งฟรีนะครับเลี่ยมกรอบพลายทองมาให้นี่ฮะนี่กันน้ำนะพี่นะครับเลขค้น2067พี่โอ้โหพี่ดูนะฮะเลี่ยมกรอบ สวยจริงๆนะครับเลี่ยมกรอบนะฮะ กันน้ำนี่สวยเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยเลยนะฮะนี่400บาทครับพี่ชายนะฮะ400บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับนะรายการที่8ก็เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนเดิมพี่ฮะเลขค้นเบอร์2077นะครับเลขค้นเบอร์2077ครับพี่ชายนี่ฮะ นี่แสงไฟสะท้อนอย่างนี้ฮะรายการนี้ก็400บาทครับพี่ชายแต่ถ้ายกคู่นะครับนะยกคู่ผมคิดแค่700นะพี่ชายนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่ นี่ฮะเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนะเลขค้นเบอร์1844ครับเลขค้นเบอร์1844พี่ด้านหลังอย่างเนื้อ ด้านหลังอย่างเหนือดวงเลยพี่นะโอ้โห พี่ดูครับนะงานเลี่ยมกรอบแบบสวยๆอย่างนี้พี่ สุดจริงนะฮะสุดจริงครับรายการนี้พี่ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยครับน้ำเลี่ยมกรอบพลายทองพี่นะครับรายการนี้400บาทนะพี่ชายนะครับมาลุยต่อพี่รายการที่10ครับ รายการที่10ครับนี่ฮะเป็นทองแดงผิวรุ้งเหมือนกันเลขค้นเบอร์1671ครับเลขค้นเบอร์1671นะครับรายการนี้ก็400บาทนะครับแต่ถ้าพี่น้องยกคู่กันนะครับนี่อย่างนี้ ยกคู่นะฮะยกคู่นี่ฮะอันนี้รายการนี้เดี๋ยวผมบอกนะฮะอันนี้รายการที่7 8 9 10นะครับแต่ถ้าพี่ยกคู่นะฮะพี่คู่องค์ไหนก็ได้ผมคิดแค่700นะครับย้ำว่าผมคิดแค่700พี่ได้พระที่สวยอย่างนี้พร้อมเลี่ยมพี่ไม่ต้องไปให้ร้านเลี่ยมช้าด้วยนะครับเนี่ยเลี่ยมกรอบพลายทองให้เลยนะฮะนี่พลายทองสวยนี่ผมบอกเลยว่าท่วมไม่มีที่ไหนพี่นะเลี่ยม50บาทอย่างนี้นะผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมจัดโปรโมชั่นพี่น้องเอาไปใช้บูชาได้เลยนะครับยกคู่ไปเลยพี่ชายยกคู่ไปเลยครับมีให้แค่2คู่นะครับแต่ถ้าเดียวองค์ละ400บาท400บาทยังไม่แพงเลยพี่ชายนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องได้ลุยกันพี่นะครับเดี๋ยวมาต่อองค์ที่11กันเลยครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับมาลุยกันต่อรายการที่11ครับรายการที่11ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับนะฮะนี่เป็นเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านครับเป็นเนื้อ มหาชนวนนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนี่ด้านหลังครับนะ โอ้โหความสวยบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับรายการนี้มีคมๆนะครับนะถ้าใครชอบแบบเนื้อมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะต้องรุ่นนี้เลยรายการนี้เลย นี่ฮะเนื้อมหาชนวนครับน้ำมวลสารจะครบที่สุดนะครับนะ มวลสารจะครบที่สุดในเนื้อมหาชนวนนะฮะนี่ครับพี่ นะฮะสวยๆพี่รายการนี้350บาทครับพี่ชายรายการนี้เนื้อมหาชนวน350บาทครับรายการที่11นะฮะต่อมารายการที่12ครับรายการที่12ครับเป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนเหมือนกันครับเป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนครับเลขคนเบอร์807ครับ นะครับเลขคนเบอร์807ครับรายการนี้350บาทครับรายการนี้350บาทครับพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13ครับเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาเลขคนเบอร์345ครับ <coughs> นะครับเลขคนเบอร์345นะครับ345เนื้อทองแดงขัดเงาครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับนะครับ350บาทครับนะรายการที่13ครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับ รายการที่14ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับรายการนี้นะครับอีกหนึ่งรายการที่ สวยเลยนะครับรายการที่สวยเลยครับเนื้อทองแดงผิวไฟเลขคนเบอร์1205ครับเลขคนเบอร์1205ครับรายการนี้นะครับค่อนข้างที่สวยเลยนะฮะนี่รายการนี้350บาทครับนี่ฮะต่อมาการต่อไปพี่ชายรายการที่15ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับพี่ชายนี่ฮะที่สวยเลย ผิวออกแมงทับเลยนะครับนะผิวออกเป็นสีแมงทับเลยออกเขียวเขียวลุ่งลุ่งม่วงม่วงครับเลขค้นเบอร์313ครับเลขค้นเบอร์313ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่350 บาทนะครับ350 บาทยกคู่600ครับนะฮะยกคู่600 บาทนะครับเฉพาะเนื้อที่นี่ฮะนี่เนื้อตามนี้เลยนะครับเนื้อตามนี้เลยนะครับพี่ชายที่เอาให้พี่น้องได้ดูครับของรุ่นเจ้าสัวครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับนะผมขอแบ่งปันพี่น้องที่นี่ฮะ นี่นะครับนะรายการนี้พี่นะครับองค์ละ300บาทจัดส่งนะฮะ350 บาทนะครับนะถ้ายกคู่เพียงแค่300นะเหลือเพียงแค่3องค์300ยกคู่600 บาทพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่16ครับนะรายการที่6ครับนะเป็นเรืองแสงครับนะนี่นะฮะเป็นรายการเรืองแสงครับพี่ชาย นี่ฮะเป็นการเรืองแสงนะครับผมขออนุญาตนะครับปิดไฟให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับความสวยกัน นี่นะครับรายการที่16ครับพี่ชายรายการที่6ครับเป็นเนื้อพระพรหมนะครับเป็นพระพรหมประสิทธิ์รุ่นพรหมประสิทธิ์ของหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังผิวสวยๆเลยนะครับด้านหลังผิวลุ่งๆที่สวยเลยครับด้านหน้าพี่มารับชมพร้อมๆกันนะครับเรืองแสงพร้อมๆกันครับพี่ชายรายการที่6องค์นี้ผมคิดที่600 บาทนะครับโอ้โห รายการนี้สวยๆครับพี่ชายรายการนี้สวยๆครับพี่ชายนี้องค์นี้600 บาทนะครับรายการนี้600 บาทด้านหลังลุ่งๆเลยพี่ชายนะฮะต่อมาครับเป็นรายการที่7ครับเป็นรายการเรืองแสงอีกหนึ่งรายการครับเป็นลงยาเรืองแสงนะครับเลขโค้ดเบอร์74พี่ชายเลขโค้ดเบอร์74นะครับรายการนี้เรืองแสงเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเรืองแสงให้ชมพี่โอ้โห สุดจัดนะครับสุดจัดองค์ละ600 บาทนะพี่องค์ละ600 บาทเท่านั้นครับนี่ฮะนี่นะครับพี่ชมความสวยกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยกคู่นะครับนะขอเปิดแบ่งปันที่ 1,000 บาทยกคู่เพียงแค่ 1,000 บาทครับพี่ชายนี่ฮะยกคู่เพียงแค่ 1,000 บาทนะครับนี่ฮะผมบอกเลยว่าสวย นี่ฮะนี่พี่ชอบรายการไหนลองเลือกดูนะฮะพี่ชอบรายการไหนลองเลือกดูครับพี่น้องนะบอกเลยว่าสวยนะครับองค์ละ6 บาท100 บาทยกคู่ 1,000 บาทนะครับมาดูกันต่อพี่รายการที่18ครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับเป็นเนื้อชุบสามกษัตริย์ครับรายการนี้500 บาทเลขค้นเบอร์228นะครับเลขค้นเบอร์228ครับ500 บาทครับพี่ชายรายการนี้500 บาทเท่านั้นครับนี่ฮะพี่ความสวยนะครับรายการนี้500 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปครับพี่น้องนะฮะจัดไปพี่ ต่อมารายการที่19ครับรายการที่19เป็นเนื้อทองระฆังลงยาม่วงครับนะฮะเป็นเนื้อทองระฆังลงยาม่วงบอกเลยว่าอย่างงามพี่บอกเลยว่าอย่างงามครับนะรายการนี้450 บาทครับรายการที่450 บาทครับนะมารายการสุดท้ายพี่รายการที่20เป็นเนื้อทองระฆังลงยาเหลืองครับเนื้อทองระฆังลงยาเหลืองเลขค้นเบอร์2933ครับเลขค้นเบอร์2933ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะวันนี้เรามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะสาว20รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับอย่างนี้ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งพี่ขอบคุณมากครับ